ปริศนาจากต้นสะตอนะครับสรุปแล้วเนี่ยที่แท้ก็เป็นแมลงจักจั่นที่ถ่ายน้ำที่กินยอดอ่อนต้นสะตอแล้วก็ถ่ายน้ำลงมาพร้อมๆกันก็เลยทำให้เป็นละอองฝนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยที่ยังไม่เชื่อนะครับ ความคืบหน้ากรณีที่ชาวบ้านพบต้นสะตอมีน้ำฝนโปรยลงมาทั้งวันทั้งคืนเลยครับที่บริเวณหน้าบ้านของนายอรุณและก็นางนิพิหนูรอดอยู่ในตำบลนาโหนดอำเภอเมืองพัทลุงทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเดินทางไปชมและบางส่วนเนี่ยก็นำภาชนะไปรองรับน้ำเพื่อนำไปใช้ดื่มแก้อาการปวดกันเป็นจำนวนมากต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับแม้ว่าทางนายพงเทพประทุมสุวรรณในอำเภอเมืองพัทลุงพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบก็เลยแจ้งเตือนกับชาวบ้านว่าอย่านำน้ำดังกล่าวเนี่ยไปดื่มเพื่อรักษาโรคเนื่องจากว่ายังไม่มีอะไรพิสูจน์ว่าน้ำมีสารปนเปื้อนหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเป็นอันตรายหรือเปล่าด้วยล่าสุดผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพัทลุงลงพื้นที่ไปดูบริเวณต้นสะตอดังกล่าวแล้วนะครับนำกล้องถ่ายภาพใช้เลนส์เทเลยาว 600 มิลเนี่ยนะครับ600 มิลลิเมตรนะฮะไปรอเก็บภาพปรากฏการณ์ดังกล่าวก็พบว่าน้ำฝนที่ตกลงมาตามความเชื่อของชาวบ้านที่แท้เนี่ยเป็นน้ำที่ตัวแมลงจักจั่นที่กินยอดอ่อนของต้นสะตอและถ่ายน้ำลงมาพร้อมๆกันก็เลยทำให้กลายเป็นละอองฝนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าชาวบ้านบางส่วนก็ยังไม่เชื่ออยากจะรอผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ต่อไปสำหรับแมลงจักจั่นนักวิทยาศาสตร์ได้จัดให้เป็นแมลงกลุ่มที่ดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชเป็นอาหาร
ก็เป็นความรู้นะคะที่เสริมทางด้านวิทยาศาสตร์ของแมลงมาให้เราด้วยนะฮะ
ใช่